สวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกท่านนะคะ แล้วกลับมาพบกับโปรโมชั่นดีๆของ NSB หลังปีใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ 2566 นะคะ ทาง NSB นะคะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจให้ทางเราดูแลนะคะ แล้วก็วันสงกรานต์นี้นะคะ ขอให้ลูกค้าทุกท่านเดินทางปลอดภัย มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เที่ยวสงกรานต์ให้สนุก แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่หลังสงกรานต์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ 2566 ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขกายสบายใจ ปราศจากโรคภัย เดินทางปลอดภัยนะคะ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยและสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ขอส่งความปรารถนาดีให้แก่ลูกค้าและทุกๆท่าน ให้มีความสุขความเจริญ กิจการรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ไทยปีนี้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย ใส่ใจวินัยจราจรด้วยนะคะ ด้วยความหวังดีจาก NSB OFFICE ค่ะ
ปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ไทยนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมา เดินทางไปที่ไหนก็ปลอดภัย ขอบคุณ ที่เลือก NSB ขอบคุณมากค่ะ
ในวันสงกรานต์นี้นะคะ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีความสุขกับครอบครัวแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะคะ เดินทางไปเที่ยวนะคะ ต่างจังหวัดหรือว่ากลับภูมิลำเนานะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ง่วงไม่ขับนะคะ จอดพักก่อนด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาว NSB นะคะ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายย้อนซ้ายยายขวาเพลินคลายคนทันเคล้าควันโปรยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่า